เมอสุูง้าเมื่อในคาดมารัดนีไลยล่าไข่ยาในโทรศัพท์ในอ่ออ่าโทรศัพท์ที่มันมีไข่ยานนะเดล่างเต้งหือกมันออกค่ะเดลูแอบสัง่งแปดขกงมันกล่อมเซียงค่ะก็บเพาะจ้าหน้าลักาเดมารัดหนี้ล,ล่รบแปดไขยาอันดีมันไลผล มันรวบรวมแพตเตนะกันเนาะอ่าเขา้อความาดีไฟล์ส่วนตัวคะ่ะในคณะนะดีสีเหลืองๆเลยนะทีเ่เหลืองๆนะั้เข้ากว่าอ่าได้ออกมาห่างหมดเลยครับกัมเน่เขาเอาคำมาดีคำมาดีไฟล์นลยคะดีไฟล์อ่า คำมาดีหน่วยความจำโทรศัพท์แนอ่ออาพี่น้องพี่น้องตัวคณะนะมือเร็วเนื้อที่วาง1.53่ b หาสาีบแน่นอเนื้อที่เนื้อที่รวม10.18 GB หน่งแน่อกำลังให้เยวมารวบหะ อืมอ่านี่นครับนี่ขยะละลายขนนขยะละลายเนี่นนะยอ,อ่าก็เทกมาดีเอ็นลอยเอ็นลอย้วก็เ็กมาตี N าตมตันเขียนเมภาษาอังกฤษไหมว่าด a ต a ้นคระดัตาเทีเข้ากว่าอืมใช่ครับน่นขยะละลายนน อืมเตีกมาดีดัตตาแล้ว e ก,นะ e ก็ให้เตี๊กข้างไว้ค่ะนะเตี๊กข้างไว้อ่าเตี๊กข้างไว้นะเดี๋ยวออกมาห่างติ๊กถูกเนี่ยอะ่ะถ้าก็ติ๊กถูกฮะติ๊กถูกอ้วนๆอ่ะฮะอันอนั้นดเดี๋ยวเดีวลบก็ติ๊กถูกติ t uc, t ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กติ๊กติ๊กถูก อ่าติ๊กถูกติ๊กถูกว๊ออืมอันนี้แรงๆออกมาอย่างนี้ติ๊กถูกติ๊กถูกอืมอ่าก็หมายถึติ๊กถูกหมดแล้วครัอืมเ้าก็กกม,าาามาเลิกดีไหนะที่ปรุงไขายยานน่ย่านั่นเนาะเทียกว่าอืมอ่าเดี๋ยวว่ายืนยันการลบนน่นอนอ่าเ้าก็มาติก๊กตียืนยันตกลงเนะี่ย โชคลงอ่าอ่าคณะครักำนายเขาก็ด้วยดีความจำทุลรอทราบเพราะขึ้นหนอของมันเดี๋ยวออกเมื่อไก่ในมีอยู่หนึ่งจุดอ่าข้าขอลืมไปอ่าก้อ็หนาหือก็มันตึงไหลผลนะนะลองจำด้วยคอันบในเป็นตั้งหู้หนึ่งอิดหนึ่งออดเตรียมมาผักกันแล้วนะ พยามเฮ็ดมาหลายปอครับอันนั้นไม่นดนไหลผลเน่นนอนะนะอ,อ่นล่างขยาก็ไม่อยู่กันได้คอ,อัอสังพี่น้องเฮาถูกเตอคลิปในอย่าลืมเตกไล่เตกแชร์เตกติดตามปันจอมค้า